มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน
ก็อยากรู้เยอะๆ
ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย
ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด
บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
โอ้โหเจ็บจัง นุ่มจริงๆฉันเลือก มันลื่นๆฟองเยอะ สะอาดแล้ว แค่มันแข็งๆใสๆแล้วก็ลื่นๆ คุกค่ะ นุ่มๆและมีขน แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วมันจะเปียกแล้วซึม มันเปียกแล้ว ส่วนมันเรียบเรียบลื่นลื่น เห็นตัวเองด้วย ของแต่ละอย่างมีผิวไม่เหมือนกันแล้วมันก็ใช้งานไม่เหมือนกันด้วย อุ้ยมันไม่ได้ ล้วง พิธีนี่
ก็มันเรียบเรียบ มันแข็งแล้วเรียบก็มันลื่นด้วย
อะไรนะ
มันเหมือนชาม อือฮึ
นี่
โอ้ยถูกแล้วมันจะเป็นชามแล้ว
หนึ่ง
นุ่มๆแล้ว
มันคืออะไร
มันคือหมวก
เฉลย
อืม นี่ไง
ถูกต้อง
มาแล้ว
จะปิด มันเรียบเรียบแล้วมีขูขาดนิดหน่อย
ยาวไหม
ยาว มันคือปืน
เอามือออกจะเฉลยนี่ปืนฟัง
ถูกต้องด้วย ฟูฟูแล้วมันนิ่มๆบีบได้ด้วย ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
กบจริงด้วย
งำ
ถ้าเราเอามือลองจับหรือใช้ตาของเราสังเกตดูเราก็จะรู้ว่า ของแต่ละอย่างมีผิวไม่เหมือนกันจริงๆด้วย เพื่อนๆลองดูสิ อันนี้มันรู้สึกมันเรียบเรียบใบมันนิ่มๆแล้วมันก็เรียบมากด้วยตรงก้านมันแข็งกว่า ปากกาขึ้นมา ถ้ามันเรียบเรียบ มันเรียบมันก็ลื่นลื่น
มันขรุขระขรุขระ มันสีมันเหมือนเหล็ก มันเบา เบาเหมือนกระดาษ
อันนี้มันเรียบเรียบมันลื่นลื่น อันนี้มันเป็นผ้า
เชือกฟูฟูมันขรุขระ มันนุ่มๆ
มันนิ่มอันนี้มันคือไม้ไอติม อันนี้มันเป็นลูกแก้ว
ขรุขระ
อันนี้มันเป็นลูกกัด
มันแห้งๆ
ใช้ของมีคมระวังด้วยนะคะ
พี่อาจที่สวนดอกไม้ อันนี้เชือกขรุขระ ผ้าขรุขระ อันนี้กิ่งไม้อ่อน อันนี้ใบไม้ ลูกปัดทำเป็นกลีบดอกไม้ กลีบสีเขียว แล้วก็สีส้ม สีม่วง
ของของเขามีแต่ผิวเรียบ ลูกปัดทำแทนพระอาทิตย์ก้อนหินทำแทนนก ก้อนเมฆของเราทำมาจากกระดุม แล้วอันนี้เป็นภาพทำแทนประตูบ้าน แล้วอันนี้เป็นบ่อปลา และทั้งหมดนี้ก็รวมเป็นบ้านสวนของอัดเอง
โอ้โห ของรอบตัวเรามีผิวสัมผัสหลายแบบจังเลย
ของแต่ละอย่างมีผิวไม่เหมือนกัน แล้วมันก็ใช้งานไม่เหมือนกันด้วย ถ้าเราเอามือลองจับหรือใช้ตาของเราสังเกตดู เราก็จะรู้ว่า ของแต่ละอย่างมีผิวไม่เหมือนกันจริงๆด้วย
เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์